ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีในวันนี้มีความเห็นชอบในหลายวาระที่น่าสนใจ มีอะไรบ้างนั้นไปติดตามได้จากการแถลงข่าวผลการประชุมคณะรัฐมนตรี จากทีมโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีค่ะ
การประชุมครม.ก็ได้มีการ พิจารณาในประเด็นของเรื่องน้ำในขณะนี้ เริ่มตั้งแต่ว่าปริมาณน้ำที่มีในเขื่อนขณะนี้มันลดน้อยลงไปนะครับเราจะบริหารจัดการน้ำอย่างไร ให้ น้ำอุปโภคบริโภค นะมีพอเพียง น้ำที่จะรักษาระบบนิเวศคือดันน้ำทะเลเนี่ยมีพอเพียง นะครับแล้วก็การเกษตรจะทำอย่างไรมีผลกระทบอย่างไรนะครับที่ประชุมก็คิดว่าจะต้อง ลดปริมาณการปล่อยน้ำนะครับ โดยเดิมเนี่ยเราปล่อยอยู่ 28 ล้าน ลูกบาศก์เมตรต่อวันเนี่ยเอาจะต้องลดลงเหลือ 18 ล้านลูกบาศก์เมตรนะโดยขั้นตอนการลดนั้นจะลดตั้งแต่วันที่ 16 เป็นต้นไป จะเริ่มลด ประเด็นสำคัญที่อยากจะเรียนคือว่า รัฐบาลเนี่ยจะต้องดูแลนะครับน้ำดื่มน้ำอุปโภคบริโภคทั้งในเขตภูมิภาคนะครับในเขตกรุงเทพมหานคร นะครับแล้วก็น้ำอุปโภคบริโภคของประปาหมู่บ้านทั้งหมด ซึ่งทุกระบบทั้ง3ระบบเนี่ยทั้งประปาหมู่บ้านประปาภูมิภาคและประปานครหลวงเนี่ยส่วนหนึ่งก็ใช้จาก น้ำชลประทานด้วย บางส่วนก็ใช้จากแหล่งน้ำที่มีในพื้นที่แหล่งน้ำอื่นๆนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยจะให้ความสำคัญต่อเรื่องน้ำอุปโภคบริโภคแบบนี้ให้อยู่ได้ถึงเดือนกลางเดือนสิงหาคมนะครับ เพราะฉะนั้นข้อสรุปก็คือว่าน้ำของการเกษตรนั้น จะต้องขอร้องประชาชน ในลุ่มน้ำเจ้าพระยานะครับอาจจะต้องลด โดยคือพูดง่ายๆไม่สามารถส่งน้ำให้ได้นะครับน้ำเป็นการเกษตรไม่สามารถส่งให้ได้ ถ้า อันนี้ต้องขอความร่วมมือโดยจะให้ทางท่านผู้ว่าการจังหวัดทุกจังหวัดเนี่ยนะครับ ได้ ร่วมมือกับทางฝ่ายทางทหารทางเจ้าที่ตำรวจและเจ้าที่ส่วนอื่นเนี่ยช่วยกันเรียนชี้แจงชาวบ้านประชาชนนะครับว่าจะต้องไม่สูบน้ำ ในระบบชลประทานนี้นะครับเพื่อจะให้น้ำนั้นสามารถที่จะเป็นน้ำอุปโภคบริโภคได้นะครับอันนี้ต้องขอความร่วมมือกันต้องทำร่วมกันนะครับ ในขณะนี้เนี่ยที่คณะกรรมการพูดคุยกันเนี่ยคือว่าคาดว่าในช่วงเนี่ยกลางเดือนเนี่ยยังมีฝน จะไปไม่มีฝนเข้าใจว่าจะทิ้งช่วงอีกทีเนี่ยประมาณปลายเดือนวันที่20กว่า เดือนกรกฎาคมนะครับ แล้วก็จะไปมีฝนอีกประมาณต้นเดือนบ้างเล็กน้อยจะถึงกลางเดือนสิงหาจึงจะมีฝนนะครับช่วงนี้จะเป็นช่วงวิกฤตของชาวนาในลุ่มน้ำ อย่างไรก็ตามทางนายกรัฐมนตรีเนี่ยได้สั่งให้ได้มีมาตรการในการเตรียมการที่จะช่วยเหลือพี่น้องประชาชนเกษตรกรทั้งหลาย นะครับขณะนี้ก็ได้ให้ท่านผู้ว่าการจังหวัด กับฝ่ายทหารได้เดินสำรวจกัน จริงๆเลยว่าพื้นที่ใดบ้างที่เป็นพื้นที่นาพื้นที่ไร่ พื้นที่ สวน รวมทั้งประมงด้วยนะครับว่าสภาพปัจจุบันเป็นอย่างไรแล้วน้ำตามที่เราประเมินไว้เนี่ยถ้าเราปล่อยลักษณะที่ว่าเนี่ย จนถึงเดือนสิงหาคมเนี่ยมันสภาพมันเป็นยังไงเราก็จะติดตามแล้วก็ประเมินดู ผลกระทบของการ ปล่อยน้ำกับฝนที่มีขณะนี้นะครับเพื่อจะประเมินเตรียมที่จะช่วยเหลือ
อยากจะทำความเข้าใจกับสื่อมวลชน เรื่องน้ำนี่นิดหนึ่งนะพื้นที่ประเทศไทยเนี่ยแบ่งออกเป็น3ส่วน ส่วนหนึ่งก็เป็นพื้นที่ที่ไม่มีระบบชลประทานเลย ส่วนนี้เนี่ยจะอยู่แถวอีสานก็เป็นส่วนใหญ่นะไม่มีระบบการชลประทานใดๆทั้งสิ้น พื้นที่ประเภทที่2ก็คือมีการชลประทานในลักษณะที่เป็นอ่างน้ำเดี่ยว เพราะฉะนั้นการบริหารจัดการในอ่างน้ำเดี่ยวเนี่ยก็จะบริหารจัดการได้ค่อนข้างจะง่ายเพราะว่ามันรู้ว่าสถานภาพเป็นยังไง ซึ่งอ่างทั้งหมดในประเทศไทยมี30กว่าอ่าง ส่วนประเภทที่3เนี่ยที่เรากำลังพูดถึงอยู่ขณะนี้เนี่ย คือระบบน้ำ ในลุ่มน้ำเจ้าพระยา ในประเทศไทยเนี่ยมีระบบอยู่2ระบบเท่านั้นเองคือระบบน้ำในลุ่มน้ำเจ้าพระยาซึ่งมีเขื่อนใหญ่ๆอยู่4เขื่อนนะท่านทราบแล้วแล้วก็อีกระบบหนึ่งก็คือระบบแม่กลอง ที่อยู่แถวกาญจนบุรีก็มีอยู่ 2-3 เขื่อน งั้นต้องเข้าใจอย่างนี้ก่อนนะฮะ นี่คนที่อยู่นอกเขตชลประทานเลยเนี่ย เขาจะปลูกข้าวหรือว่าพืชที่เป็นพืชหลักได้เพียงครั้งปีละ1ครั้งเท่านั้นนะฮะ ในเขตชลประทานที่ เป็นอ่างเดี่ยวเนี่ย ก็มีการบริหารจัดการโดยชุมชนมีการบริหารจัดการโดยเจ้าของโครงการแล้วเขาก็ดูแลกันได้อยู่แล้ว ในพื้นที่2แห่งขณะนี้เนี่ย มีทั้งฝนตกและฝนไม่ตก เมื่อ2อาทิตย์ที่แล้วเนี่ยที่โคราชเนี่ย น้ำแล้ง เมื่อคืนน้ำท่วม ก็จะมีสถานการณ์อย่างนี้ในพื้นที่ที่นอกเขตชลประทานแล้วก็พื้นที่ในเขตชลประทานประเภทที่เป็นอ่างเดี่ยว ซึ่งส่วนนี้เนี่ยสิ่งที่เราขอร้องกับประชาชนก็คือว่าให้ดูลมฟ้าอากาศ ในส่วนที่2ซึ่งเรากำลังพูดอยู่ขณะนี้เนี่ยต้องเรียนชี้แจงอีกครั้งว่ามีพื้นที่ที่จะดูแลประมาณ7ล้านกว่าไร่เศษ นะฮะ ตั้งแต่สุโขทัย พิษณุโลกอะไรพวกนั้นซึ่งเป็นภาคเหนือตอนล่าง แล้วก็มาภาคกลางจนกระทั่งถึง ถึงกรุงเทพมหานครแล้วก็บริเวณใกล้เคียงซึ่งมีภารกิจอยู่3อย่างพูดหลายครั้งแล้วก็คือด้านเกษตร ด้านสิ่งแวดล้อมแล้วก็ด้านของการอุปโภคบริโภค ซึ่งในขณะนี้เนี่ยผมคงไม่ต้องย้ำว่าในพื้นที่นี้เนี่ย ซึ่งแปลกมากเลยฝนเนี่ยต่ำกว่าปกติประมาณ 50% ต่ำกว่าปกติ 50% นะซึ่งหลายปีมาแล้วเราไม่เคยมีมาอย่างนี้เลยนะ ตอนที่เรา คุยกับท่านตอนเดือนมิถุนายนเนี่ย เราก็ยังคาดหวังว่าแม้ฝนจะล่าไปเนี่ยก็จะตกบ้างนะ แต่ว่าขณะนี้เนี่ยท่านก็คงเห็นแล้วว่าฝนตกน้อยมากนะ ก็เป็นสาเหตุว่าทำไมเราถึงจะต้องปรับ กระบวนการการส่งน้ำนะ ทีนี้ <coughs> พูดเป็นเรื่องๆก็คือว่า เรื่องแรกเนี่ย ที่เราให้ความสำคัญมากที่สุด จริงๆแล้วเนี่ยคือเรื่องสิ่งแวดล้อม ครับ สาเหตุก็เพราะว่า เรื่องสิ่งแวดล้อมนี่เราไม่ปล่อยน้ำไม่ได้ ยังไงก็ต้องปล่อย เพราะเหตุสองประการ ประการที่หนึ่งก็คือว่า ถ้าไม่ปล่อย เรือกสวนไร่นาที่อยู่ใกล้กับบริเวณปากอ่าวเนี่ยจะเสียหมด นะซึ่งมีมูลค่ามหาศาล รวมทั้งกิจการทางภาคเกษตรอื่นๆซึ่งใกล้กับน้ำไม่ว่าจะเป็นการประมงหรืออย่างอื่นนะครับซึ่งจะเสียหายหมดนะ อันที่สองเนี่ย น้ำที่กรุงเทพมหานครนะใช้อยู่ขณะนี้นะคนกรุงเทพนะส่วนใหญ่เนี่ยจะมาจากแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ จะมาจากแม่น้ำเจ้าพระยาถ้าปล่อยให้แม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ย เกิดความเค็มเกินขนาดมากจนเกินไปเนี่ย มันจะมีปัญหาเรื่องการใช้น้ำอุปโภคบริโภคในกรุงเทพมหานครทั้งหมด เพราะนั้นเหตุผลอันหนึ่งซึ่งเราจำเป็นจะต้อง ดูว่าเรื่องนี้เนี่ยมีความสำคัญก็คือสาเหตุสองประการ ส่วนในเรื่องน้ำอุปโภคบริโภคในปริมณฑลต่างๆเนี่ยต้องยอมรับว่า เนื่องจากน้ำ มีน้อยมากนะอย่างที่กล่าวมาแล้วเนี่ย ส่วนที่ มีความขัดข้องบ้างซึ่งเราก็ได้แก้ไขไปแล้วเนี่ยแล้วต่อไปนี้เนี่ยผมกับท่านรัฐมนตรีมหาดไทยเนี่ยก็กำชับให้พวกเราเนี่ยที่มีหน้าที่ต่างๆเนี่ย ได้ดูแลให้ใกล้ชิดมากยิ่งขึ้นแล้วต้องเรียนข้อเท็จจริงว่าน้ำกว่าครึ่งเนี่ย ที่ลงมาจากปิงวังยมน่านเนี่ยนะ จนมาถึงเขื่อนเจ้าพระยาเนี่ยถูกใช้ไปโดย ภาคเหนือตอนล่างนะนี่ในทุ่งเจ้าพระยาทั้งหมดในขณะนี้เนี่ย เดิมเราตั้งเป้าหมายไว้ว่าจะดูแลประมาณ 3.3 3.4 ล้านไร่นะ ตรงนี้เนี่ย ท่านรัฐมนตรีมหาดไทยกับทางผมเนี่ยได้สั่งการให้ เจ้าที่ทุกฝ่ายเนี่ยออกไปสำรวจนะเพราะว่าเมืองไทยเนี่ย ไม่ปลูกข้าวพร้อมกันนะใครจะปลูกเมื่อไหร่ก็ใครอยากจะปลูกเมื่อไหร่ก็ปลูก เพราะฉะนั้นส่วนนี้เนี่ย สามารถที่จะบอกได้ว่าถ้าพวกที่ปลูกประมาณเดือนเมษาหรือต้นพฤษภาเนี่ยไม่น่าจะได้รับความเสียหายมากนักนะ แต่คนที่อยู่ในเขตการชลประทานเนี่ย ซึ่งมีการเพาะปลูกก่อนคนที่อยู่นอกเขตการชลประทานส่วนหนึ่งก็คงจะได้รับผลกระทบในเรื่องนี้ แต่ว่าที่ไหนเมื่อไหร่อย่างไรเนี่ยทางเราจำเป็นจะต้องทำการสำรวจเพื่อให้รู้ชัดเจนว่าผลกระทบเนี่ยมันออกมามากน้อยแค่ไหนเพียงใด อีกประเด็นหนึ่งที่อยากจะชี้แจงนอกเหนือจากการแบ่งพื้นที่ออกเป็น 2-3 ส่วนแล้วก็คือว่า <coughs> การบริหารจัดการน้ำในครั้งนี้เนี่ยเป็นการบริหารจัดการน้ำ ในเวลาที่ค่อนข้างจะวิกฤต นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการวาง การบริหารจัดการน้ำเนี่ยต้องคิดถึงทั้งสภาพน้ำที่มีอยู่แล้วก็เวลาที่ฝนจะตก ข้อกำหนดที่เกิดขึ้นในขณะนี้เนี่ยเกิดมาจากสมมติฐานว่า ฝนเนี่ยจะตกประมาณเดือนสิงหาคม นะฮะ เพราะนั้นถ้าเผื่อเหตุการณ์มัน ไม่ดีกว่านี้ ก็ต้องหามาตรการต่อไปเพราะว่าเราไม่สามารถที่จะไปควบคุมดินฟ้าอากาศได้ มากนัก ต้องเรียนให้ทราบอีกครั้งหนึ่งว่าบริเวณที่มีปัญหาหนักในขณะนี้ก็คือบริเวณลุ่มน้ำเจ้าพระยา ซึ่งมีพื้นที่การเพาะปลูก ประมาณ7 ล้านกว่าไร่
น้ำอุปโภคบริโภค ทั้งพื้นที่ทุกพื้นที่เนี่ยคิดว่ายันอยู่ได้ปัญหาจะมีบ้างบางส่วนจะแก้ไขได้ไม่วิกฤต เรื่องที่สองน้ำของอุตสาหกรรมอยู่ได้นะครับเกษตรกรรมในขณะนี้รอในช่วงนี้ยังปล่อยถึง เรายังลดไปเรื่อยๆแต่ว่า ขอว่า อย่าสูบนะครับ แล้วก็ คาดว่าฝนจะวิกฤตก็คือช่วงปลายเดือนเนี้ย ปลายเดือนกรกฎาคมนะครับแต่อย่างไรก็ตามถ้ามีความเสียหายรัฐบาลจะเตรียมการช่วยเหลือนะครับ
กับผม รับมอบหมายให้มาดูเรื่องของการรายงานหรือว่าเกี่ยวกับสถานการณ์เกี่ยวกับฝนนะเพราะว่าคงทราบว่าช่วงนี้เนี่ยโดยพื้นที่เกษตรทั้งหลายเนี่ยไม่ว่าจะอยู่ในเขตชลประทานนอกเขตชลประทานทุกคนต้องพึ่งพาน้ำฝน ปัจจุบันนี้เนี่ยนะครับก็มีฝนตกหลายพื้นที่ของประเทศนะก็คือแสดงว่าตอนนี้มีฝนกระจายแต่ฝนแบบนี้มันเกิดขึ้นเนื่องจากเป็น ร่อง ความกดอากาศต่ำขนาดเล็กที่มันถูกเหนี่ยวนำส่วนหนึ่งก็จากพายุที่มันมีอยู่ในประเทศจีนในเวลานี้นะครับซึ่งร่องแบบนี้มันจะเกิดขึ้นได้เรื่อยๆเป็นปกตินะฮะลักษณะแบบนี้เป็นสัญญาณที่ดีแสดงว่า process หรือกระบวนการการเกิดฝนตามฤดูกาลมันมาแล้วนะฮะก่อนหน้านี้มันไม่มีนะครับซึ่งเป็นสิ่งที่เราเป็นห่วง ในฝนลักษณะนี้ก็คงจะมีต่อเนื่องไปอีกสักประมาณ 2-3 วันนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยอาจจะ หายไปช่วงหนึ่งนะครับแต่ก็คงจะไม่นานเพราะว่าในขณะนี้เนี่ย สัญญาณภาพรวมของภูมิภาค ที่เป็นตัวบอกว่าฤดูฝนกระบวนการการเกิดฝนเนี่ยเข้าสู่ภาวะค่อนข้างจะปกติก็คือว่าความกดอากาศสูงในประเทศจีนเริ่มเห็นชัดเจนนะครับน้ำที่จะเข้าอ่างได้เนี่ยก็คือต้องเป็นฝนที่มาจากร่องฝนขนาดใหญ่ร่องฝนตามฤดูกาลหรือเรียกว่าร่องมรสุมที่จะเคลื่อนที่เข้ามาลงมาจากประเทศจีนในราวๆตั้งแต่กลางเดือน สิงหาคมเป็นต้นไปนะครับ แล้วก็จะพา ฝนจำนวนมากเข้ามาตามที่มันควรจะเป็น ซึ่งอันนี้เป็นช่วงเวลาที่เราจะได้โอกาสในการเก็บกักน้ำไว้สำหรับ ภาค ฤดูแล้งที่จะมาถึงอีกทีหนึ่ง
ในส่วนของกรมชลประทานวันนี้ก็ได้มีการ รายงานครม.เกี่ยวกับสถานการณ์สภาพน้ำในอ่างต่างๆนะฮะ ซึ่งพบว่า เรามีน้ำน้อยกว่าปี 57 นะอยู่ 2% นะแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยฝนเนี่ยในปี 57 ในช่วงนี้เริ่มเข้าสู่ภาวะปกติแล้ว นะแต่ใน ส่วนของปีนี้ ยังมองว่ายังไม่ปกติเท่าไหร่ นะฮะ แล้วก็ มีการรายงานว่า ในพื้นที่ต่างๆเนี่ยที่เป็นลักษณะอ่างเดียวเนี่ยอย่างที่สักครู่ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรได้พูดถึงว่าบางพื้นที่ก็อาจจะปลูกแล้วก็แล้วแต่สภาพฝนสภาพอ่าง นะบางพื้นที่ก็อาจยังไม่ปลูกก็รอฝนกันอยู่ แต่วันนี้ดูเหมือนว่า พื้นที่ที่มีปัญหาก็คือลุ่มเจ้าพระยา ซึ่งตอนนี้มีน้ำต้นทุนอยู่เพียง587ล้าน นะฮะแล้วก็การระบายน้ำในอัตราวันละ28ล้านลูกบาศก์เมตร นะฮะก็ จากการติดตามสถานการณ์นะฮะ ว่าการระบายน้ำลักษณะเช่นนี้ ในสถานการณ์ที่ฝนที่มันเกิดเนี่ย ดูเหมือนว่า เราจะได้น้ำแค่ อาจจะส่งน้ำลักษณะเช่นนี้ได้แค่เดือน ต้นเดือนสิงหา นะซึ่ง จริงๆแล้วเนี่ยในต้นเดือนสิงหาเนี่ยฝนมันก็ควรจะตกแล้วแต่เรายังมองว่ามันไม่มั่นคงนัก หมายความว่าเราก็ควรจะเก็บน้ำได้ สักช่วงหนึ่งนะก็มองว่า ถ้าระบายลักษณะเช่นนี้ก็อาจ จะมีปัญหาได้ นะฮะ ก็ได้พิจารณา ประกอบกับ ที่ท่านอาจารย์อานนท์พูดถึงเรื่องของฝนที่มันจะเกิดขึ้นในช่วงนี้มันก็ มีลักษณะ ที่มีอยู่ นะฮะแล้วก็ จะกระจายตัวนะฮะก็มองว่าถ้าเราลดการระบายในช่วงนี้ฝนก็มาช่วยได้พอดี นะฮะ ก็เลยพิจารณาว่าถ้าเราระบาย ในอัตราวันละ18 ล้านเนี่ยโดยเริ่มตั้งแต่วันที่16นะฮะ16นี่ไม่ได้หมายความว่าลดจาก28มาเป็น18ทันทีนะฮะลดวันละ2 ล้านนะฮะซึ่งการลดวันละ2 ล้านเนี่ยมาถึง18เนี่ยก็อาจจะ ถึงวันที่ประมาณวันที่20 21ซึ่งในช่วงนั้นเนี่ยก็อาจจะมีฝนลง มาช่วยพื้นที่เพาะปลูก อย่างไรก็ตามเนี่ยกรมชลประทานก็เฝ้าติดตามสถานการณ์โดยตลอดซึ่งการปรับ การระบายในครั้งนี้ ก็มองว่าสถานการณ์มันไม่ใช่มองนะฮะก็คือข้อเท็จจริงเราเห็นว่า มันน้อยกว่าที่เราคาดการณ์นะฮะ อย่างที่ตัวเลขที่บอกว่าตอนนี้มันผิดไปตั้ง 50% จากค่าปกติเนี่ยถือว่าน้อยกว่าการคาดการณ์ นะก็ทำให้มีการปรับแผน นะครับ ก็ในส่วนของกรมชลประทานก็ มีเรื่องรายงานซึ่งครม.ก็ได้รับทราบแล้วก็ได้พิจารณา ว่าสมควรที่จะ ดำเนินการตามที่กรมชลประทานได้เสนอ
สวัสดีครับ
ในส่วนของกรมทรัพยากรน้ำนะครับ เราได้รวบรวมโครงการนะครับ ที่ทางคณะกรรมการกำหนดนโยบายยุทธศาสตร์เรื่องน้ำตั้งแต่ปี 57 นะครับว่า ได้ทำอะไรที่ไหนบ้างนะครับเห็นได้ว่าในปี 57 เนี่ย นะครับเรามีโครงการที่ดำเนินการทั้งหมด 2,173 โครงการนะครับจะได้ปริมาณน้ำทั้งหมดเนี่ย310 ล้านลูกบาศก์เมตรนะครับ สำหรับในปี 2558 เนี่ยทั้งหมดนะฮะโครงการที่อยู่ในส่วนของการบริหารจัดการน้ำทั้งหมดทุกหน่วยงานนะไม่ว่ากรมชลประทานกรมทรัพยากรน้ำน้ำบาดาลกรมป้องกันบรรเทาสาธารณภัยกรมเจ้าท่าทั้งหมดเนี่ยนะฮะมีทั้งหมด 3,095 โครงการนะครับซึ่งจะได้ปริมาณน้ำทั้งหมดเนี่ย 1,100 ล้านลูกบาศก์เมตร ปัจจุบันแล้วเสร็จไปแล้ว 75% ก็เหมือนกับที่อาจารย์อานนท์ว่าส่วนนี้นะครับถ้าเกิดมีฝนเข้ามาเนี่ยนะครับก็จะสามารถที่จะรองรับ เป็นแหล่งกักเก็บน้ำเพื่อให้พี่น้องประชาชนใช้ทั้งเรื่องของภาคการอุปโภคบริโภคและภาคการเกษตรนะครับสำหรับในงบประมาณปี 58 เพิ่มเติมเนี่ยงบเงินกู้เนี่ยนะครับซึ่งทุกส่วนราชการเนี่ยได้รับจัดสรรทั้งเงินงบกลางงบกู้ทั้งหมดเนี่ย 53,000 ล้านบาทเนี่ยปัจจุบันเนี่ยอยู่ระหว่างการดำเนินการนะครับและในส่วนนี้นะครับก็จะเป็นการจ้างแรงงานให้พี่น้องประชาชนนะครับที่อยู่ในแต่ละจังหวัดนะครับที่ ประสบปัญหาเรื่อง ภัยแล้งนะครับลงทะเบียนโดยจังหวัดนะครับแล้วก็ทำงานในส่วนราชการที่ลงไปในพื้นที่โครงการต่างๆเช่นกรมชลประทานกรมทรัพยากรน้ำกรมป้องกันบรรเทาสาธารณภัยและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นครับขออนุญาตกราบเรียนว่าทางรัฐบาล โดยท่านนายกรัฐมนตรีและท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาให้ความเป็นห่วงตรงนี้มากนะครับก็สั่งเร่งรัดการทำงานทั้งหมดนะฮะให้ดำเนินการให้แล้วเสร็จให้มากที่สุดนะครับเก็บน้ำทุกเม็ดนะครับฝนทุกเม็ดที่ลงมาเนี่ยเพื่อให้กับพี่น้องประชาชนได้ใช้อย่างเต็มที่ครับ
เรื่อง
โครงการขออนุมัติโครงการก่อสร้างทางหลวงพิเศษระหว่างเมืองมอเตอร์เวย์3สายเลยนะครับ สายแรกสายบางใหญ่กาญจนบุรีสายที่2พัทยามาบตาพุธสายที่3บางปะอินสระบุรีแล้วก็นครราชสีมาไล่ทีละเส้นนะครับเส้นแรกสายบางใหญ่กาญจนบุรีเนี่ย งบประมาณในการดำเนินการ 55,620 ล้านบาทนะครับ แยกออกเป็น2ส่วนส่วนที่1คือค่าก่อสร้างแล้วก็ค่าควบคุมงานเนี่ยประมาณ 50,200 ล้านบาท ส่วนที่2คือค่าจัดการเรื่องกรรมสิทธิ์ที่ดิน 5,420 ล้านบาทนะครับ ในเรื่องของงบประมาณในส่วนนี้เนี่ยสำหรับค่าก่อสร้างและค่าควบคุมงานเนี่ยก็จะให้ทางกระทรวงการคลังพิจารณาระดมเงินทุนจากแหล่งทุนภายในประเทศนะครับส่วนค่าจัดการกรรมสิทธิ์ที่ดินนั้นก็ใช้จากงบประมาณประจำปีนะครับ ความยาวของมอเตอร์เวย์สายนี้96 กิโลเมตร ลักษณะเส้นทาง 4-6 ช่องจราจรนะครับเป็นด่านเก็บค่าทาง แบบระบบปิดหมายความว่ามีด่านต่างๆจำนวน8ด่านในเส้นทางนี้ใครขึ้นจากด่านไหนลงด่านไหนก็มีอัตราค่าใช้จ่ายเป็นด่านๆไปไม่ได้เหมาทั้งเส้นในราคาอัตราเดียวนะครับ จุดเริ่มต้นของเส้นทางสายนี้จะเริ่มจากวงแหวนกาญจนาภิเษกฝั่งตะวันตกนะครับตรงทางแยกต่างระดับที่บางใหญ่ ไปทางตะวันตกจนกระทั่งถึงทางหลวงหมายเลข324ที่อำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรี เมื่อตัดมอเตอร์เวย์เส้นนี้แล้วก็จะสามารถช่วยเชื่อมการขนส่งระหว่างกรุงเทพปริมณฑลไปจังหวัดในภาคตะวันตกแล้วก็ภาคใต้จะช่วยแบ่งเบาภาระการจราจรที่คับคั่งในถนนหมายเลข4นะครับทางหลวงหมายเลข4เพชรเกษมแล้วก็เส้นปิ่นเกล้านครชัยศรีได้แล้วก็สามารถที่จะเชื่อมต่อไปยัง ท่าเรือน้ำลึกแล้วก็เขตเศรษฐกิจพิเศษทวายได้ด้วยนะครับ